เทคนิควิธีวอร์มเสียงง่ายๆ ก่อนร้องเพลงทำยังไง วันนี้พี่นัทมีเทคนิคดีๆมาฝากกันค่ะ ก่อนที่เราจะร้องเพลงนะคะ ให้คุณทำแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่คุณจะร้องเพลงนะคะ วิธีวอร์มเสียงง่ายๆเลย ห้า นาทีแบบสั้นๆ รวดเร็ว ให้คุณลองฮัมเบาๆค่ะคำว่ามู หรือว่านีนอนหนูสระอีนะคะคำว่ามู มอม้าสระอู แบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่เสียงตามโน้ตค่ะ มูมูมู นีนีนี มูมูมู สองคำนี้คุณจะใช้คำไหนก็ได้นะคะ ที่คุณถนัดคำว่ามู แบบนี้นะคะ มูมูมู มูมูมู หรือนีนอนหนูคำว่านีนอนหนูสระอี แบบนี้นะคะ นีนีนี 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 เท่ากับว่าเป็นการไล่เสียงนะคะ วิธีที่พี่นัทบอกมานี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีที่ช่วยปลุกเส้นเสียงให้ตื่น โดยไม่บีบ ไม่ฝืน แล้วก็ไม่เจ็บคอง่ายๆค่ะ ก็ง่ายแต่ว่าได้ผลจริงๆนะคะ ก็ลองนำไปทำกันดูก็แล้วกันค่ะ ได้ไม่ได้ยังไง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ